คุณยูโรคะ พอดีว่าฉันมีเรื่องงานตัวใหม่อยากมาคุยกับคุณนะคะ ทำหน้าแบบนี้ ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่น่าลำบากใจใช่ไหมล่ะครับ คุณแอบไปรับงานที่แหกกฎผมอีกแล้วหรือเปล่า อืม คุณยูโรดูออกเลยเหรอคะเนี่ยแย่จัง อ้าวเวรกรรม ร้องเพลง แค่เพลงเดียวให้ตาย สำหรับผมไม่ใช่คำว่าแค่นะครับ มันตั้งหนึ่งเพลง ผมทำไม่ได้หรอกปฏิเสธไปเลย ใจเย็นก่อนสิคะคุณยูโร โปรดฟังฉันก่อน มันเป็นการร้องเพลงในงานวันเกิดเล็กๆ เจ้าของวันเกิดชอบคุณมาก เธอเลยอยากได้ยินเสียงร้องเพลงของคุณสักครั้ง ไม่อย่างนั้นเธอจะขอรัฐบาลจำศีลเลยนะคะ <laughs> เออ ก็จริง ไม่ใช่ความผิดผมสักหน่อย ถ้าเธออยากจำศีลก็ปล่อยเธอไปสิ แต่คุณสามารถช่วยเธอได้นะคะ มีเหตุผลอะไรที่คุณถึงไม่อยากร้องเพลง ผมไม่ชอบไงไม่ถนัดแล้วก็ร้องไม่เพราะด้วย แทนที่ทุกคนจะได้รับความสุขอาจจะกลายเป็นทรมานเปล่าๆ งั้นคุณก็ไปฝังเส้นเสียงใหม่ดีไหมคะ หรือใส่เส้นเสียงเทียมแบบที่เพิ่มลูกคอด้วย จะได้ช่วยให้ร้องเพลงเพราะขึ้น นั่นมันก็คือการหลอกลวงอยู่ดี มันไม่ใช่เสียงผมจริงๆ ถ้าคุณคิดจะเป็นซุปตาร์เต็มตัว อยากไปให้ไกลกว่านี้ อยากอยู่เหนือคนอื่นๆ คุณควรจะทำได้ทุกอย่างนะคะ ใครบอกว่าคุณร้องเพลงไม่เพราะใครกัน ตัวผมเองนี่แหละ งั้นเดี๋ยวฉันจะช่วยบอกให้ค่ะ ไหนลองร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ไม่ได้ ผมไม่อยากร้อง ทำไมคุณต้องอุ้ยเซาซียูโรไม่ชอบ <laughs> เดี๋ยวก็ไล่ออกซะดีไหม เอ้า เอาเลยค่ะไล่ฉันออกเลยก็ได้ เพราะฉันทำแบบนี้ ก็คือฉันหวังดีกับคุณ อยากให้คุณพัฒนาความสามารถของตนเอง นี่แหละคือหน้าที่ของผู้จัดการที่ดีค่ะ ถ้าฉันทำไม่ได้ฉันก็โดนสมควรไล่ออก อ๋อ ฉันก็สมควรโดนไล่ออก ให้ตายทำไมคุณถึงดื้อด้านแบบนี้นะ ได้โปรดเถอะค่ะร้องให้ฉันฟังเดี๋ยวฉันจะช่วยคุณเอง คุณเป็นอาจารย์สอนร้องเพลงหรือไง เปล่าหรอกค่ะ ฉันเองก็ร้องเพลงไม่เก่ง แต่ก็ชอบร้องเพลง ก็เลยลองฝึกเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากใน NeoTube อย่างเช่น ฉันจับแขนยูโรให้ลุกขึ้นแล้วเดินไปที่ห้องน้ำ คุณจะทำอะไรน่ะ แม้จะยังงงๆแต่ยูโรก็ยอมเดินตามฉันเข้ามา ร้องเพลงดูสักท่อนสองท่อนสิคะ การร้องเพลงในห้องน้ำจะทำให้เสียงก้องขึ้น เพิ่มความไพเราะได้อีกประมาณ 20-30% เลย อ๋อ ไม่น่าละมันเลยแบบ เพราะเวลาร้องในห้องน้ำแบบเพราะแบบนี้นี่เอง ผมไม่ร้อง ทุกๆวันฉันก็เจอผู้คนมากมาย แต่ทำไมรู้สึก อะไรวะ อ๋อ อันนี้คือร้องเพลง เป็นยังไง ฟังดูก้องขึ้นใช่ไหมคะ ลองดูสิคะ ร้องตามฉัน สุดยอดเลยค่ะ แต่ผมว่า เอางี้นะคะ เราอาจจะต้องวอร์มเสียงกันสักหน่อย ฉันยื่นนิ้วชี้กับนิ้วโป้งไปบีบแก้มของยูโรเอาไว้ นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง อ๋อ เหมือนหยิกแก้ม ทีนี้คุณก็กระดกเสียง กระดกเสียงหรือกระดกลิ้น อ๋อ กระดกลิ้นแหละ รอเรือ แบบนี้เลยค่ะ อะไรกันครับเนี่ย เร็วๆสิคะ ลองดู แบบนี้เหรอ ใช่แล้ว ทีนี้ก็ลองร้องเพลงใหม่อีกรอบดูนะคะ อุ๊ย เป็นยังไงบ้างคะ สุดยอดไปเลย เพราะขึ้นจริงๆด้วย ทีนี้เรามาร้องเพลงกับดนตรีดูนะคะ ให้ตายทำไมผมต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย คุณทำได้ค่ะคุณยูโร เชื่อฉันสิคะ ฉันจะเทรนให้คุณเองไม่ต้องห่วง แม้ฉันจะยังมึนๆงงๆที่ถูกหลอกล่อให้ อ๋อ แม้เขาจะยังดูงงๆที่ถูกหลอกล่อให้เรียน ร้องเพลงแบบไม่ทันตั้งตัว แต่เขาก็เป็นนักเรียนที่ดี อึกอักไปบ้าง แต่สุดท้ายก็ยอมทำตาม อันที่จริงเขาไม่ได้ร้องเพลงแย่เลยสักนิด เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้รู้เทคนิคในการร้อง เลยทำให้เขาไม่มั่นใจ แค่บอกวิธีและเสริมทักษะเพิ่มอีกนิดหน่อยเขาก็ทำได้แล้ว ฉันสอนเทคนิคการร้องเพลงให้เขาไปอีกหลายรูปแบบ เราอยู่ในห้องน้ำด้วยกันหลายชั่วโมง เวลาผ่านไปรวดเร็วจนฉันกับยูโรแทบไม่รู้สึกตัว ไหนคราวนี้ลองร้องอีกรอบสิคะ ยูโรร้องเพลงพลางจ้องตาฉันไปด้วย ทำให้ฉันรู้สึก วาบหวิวแปลกๆ ราวกับว่าเขาร้องเพลงนี้ให้ฉันอย่างนั้นแหละ เป็นยังไงบ้างเงียบไปเลย เพราะค่ะ เพราะมากเลย เงียบไปเพราะว่าตกอยู่ในภวังค์ รู้สึกเหมือนยูโรร้องมาให้ฟังข้างๆหู โอ้โห ปลดล็อกสกินทองคำงี้เหรอ ขนาดนั้นเลย เชื่อฉันเถอะนะคะ คุณร้องเพราะมากๆแล้ว เวลาคุณร้องเพลงก็ดูเท่มากๆ ตกลงรับงานนี้เถอะนะคะ เฮ้อ เห็นแก่คุณยอมสอนผมร้องเพลงตั้งหลายชั่วโมงแบบนี้หรอกนะ รับก็รับแต่แค่เพลงเดียวและงานนี้งานเดียวเท่านั้นนะ ผมจะไม่ร้องอีกแล้ว โอเคเลยค่ะ คุณยูโรน่ารักที่สุด อ้าวจบแล้ว